สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เรามาเรียนกันในหัวข้อการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ชุมชนแต่ละแห่งมีสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน ซึ่งเป็นผลมาจากลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศ รวมทั้งลักษณะทางวัฒนธรรมของผู้คนที่อยู่ในชุมชนนั้น ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละชุมชนมีความแตกต่างกันไปด้วย อันนี้รายละเอียด ลูกไปหาอ่านได้ในหนังสือประวัติศาสตร์นะคะ จะเห็นว่าชุมชนต่างมีวิถีชีวิตแตกต่างกันตามสภาพแวดล้อมทำทำให้เกิดการประกอบอาชีพนะ การแต่งกายอาหารและการนับถือศาสนาก็แตกต่างกัน ถ้านักเรียนต้องการรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนของตนว่ามีวิถีชีวิตอย่างไร นักเรียนก็สามารถสำรวจสืบค้นข้อมูลโดยวิธีการดังนี้นะลูก สำรวจหรือไม่ก็สอบถามผู้คนในชุมชนผู้รู้ในชุมชนนั้น และก็ศึกษาจากภาพถ่ายและสถานที่สำคัญในชุมชน อันนี้เป็นใบงานนะลูก ให้ให้ลูกอ่านแล้วก็จะมีขั้นตอนว่าลูกสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไร ลูกก็ลองคิดมาสักหนึ่งเรื่อง แล้วก็ลองตั้งคำถามดู และเรื่องนั้นเราจะมีการหาข้อมูลแบบไหน ก็เราถามจากคนในครอบครัวก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ลองเขียนมาดู เอาแบบสั้นๆก็ได้ลูกนะ เรื่องต่อไปเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะ ก็จะมีวิถีชีวิตของคนในอดีต ในอดีตก็จะมีการปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง เพื่อสะดวกในการนำน้ำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคและเป็นการใช้เส้นทางนะ คนส่วนใหญ่จึงทำการเกษตรและประมง ส่วนวิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน บ้านเมืองในปัจจุบันมีความเจริญ ทำให้วิถีชีวิตของคนเปลี่ยนแปลงไป ก็จะมีการเพาะเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ ประมง รับราชการ ทำบริการต่างๆ ตามความถนัดของตนเอง ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการพัฒนาเส้นทางทำให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้นนะลูก คุณครูจะมีใบงานให้ลูกหนึ่งใบเกี่ยวกับเรื่องชุมชนของเรา ให้ลูกวาดภาพเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในอดีต พร้อมตั้งตั้งชื่อภาพนะลูก แล้วก็เขียนรายละเอียดข้างล่างนะ ว่าลูกชอบไหมในแบบนี้ทำไมถึงได้ชอบเพราะอะไรนะลูกนะ ส่วนในวิชาประวัติศาสตร์ก็จะมีใบงานเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ